ครับลุงพลก็กำลังมอบปัจจัยไทยธรรมนะครับ ให้กับ พระสงฆ์นะครับตอนนี้นะครับ
ผู้ใดสิถ่ายรูปเด้อ
มอบไปกับพระสงฆ์นะครับ
ถือโอกาสถ่ายรูปช่วงนี้
เนี่ยครับพระเพิ่นกับผูกแขนให้ลุงพลพร้อมนะครับ
ผู้ใดสิถ่ายรูปกับ
พี่น้อง
นางรำ
ยอดเลยครับ
ลุงพลป้าแต๋นก็ได้ ป้าแต๋นเนาะ ถ่ายรูปถ่ายกันได้ ช่วงจังหวะ เป็นภาพที่
ลุงพลป้าแตนมา
งดงามเนาะ
ผูกแขนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ โอ้สุดยอดเลย เนี่ยลุงพลก็ได้ฝ้ายผูกแขนเนาะครับ ได้ฝ้ายผูกแขนมาแล้ว น้องลาได้ ปัจจัยมา ถ่ายรูปนะครับ สวยสวยนะครับ เนี่ยนางรำของเรานะครับ นางรำผู้สวยสวย
มอบกำลังใจให้น้องนางรำ
ลุงพล
ได้ไหมลูกอ่ะ ลุงพลค่ะ